ไม่ัม <rant> ่แ <ility> ต่อีเมลเดียวครับอี๋ไม่ไม่ไม่ือไ่ภาองการเปลี่ยนปล่ยเปลี่ยนอันน้เปลี่ยนะแล้วาไม่ถายข้อมูลเทียบกันไปเลยอีเมลใช้ได้กันได้แต่ว่าเฟซ

ต้องเลี้ยงนนะไปแล้เสร็จเราได้ตรีแล้วบเอาเบอร์แลนะคะมีย่างนี้ี่รันตมเรเอี